สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับมื้อนี้อสุขุมลำเพลิน Official ได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญ สลากพัดหรือว่าบุญข้าวสาก ตามประเพณีพี่น้องบ้านเฮาเด้อนะครับมื้อนี้มาชัยภูมิมาอำเภอเกษตร สมบูรณ์นะครับ <coughs> แต่ละหม่อนแต่ละบอนนะครับ แต่ละประเพณีก็แตกต่างกันไปพี่น้องก็มา โฮมมาตุ่มกันหลายพอควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสินำบรรยากาศตรงนี้ไปให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่ง ได้เห็นนะครับ บรรยากาศ ของแต่ละพื้นที่แต่ละประเพณีที่แตกต่างกันส่ำใดหรือคล้ายคลึงกันจังใดนะครับ สิพาพี่น้อง ย่างเบิ่ง ช่วงนี้กำลังก็ถือว่ายากอยู่พี่น้องนะครับบ่ได้ไปล้อมไปลำนำทีมงาน สารพัดแนวนะครับ เดี๋ยวสิ ไลฟ์สดบอกพี่บอกน้องอยู่ว่าด้วยสาเหตุที่หยังยากอิหยังแน่ อ่าจังบ่สามารถสิไปนำทีมงานได้ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวขอโอกาสแล้วก็เวลาดีๆสักก่อนนะครับสิบอกพี่บอกน้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮา ให้ฮู้เหตุฮู้ผลนะครับ อันนี้คือพี่น้องปองปายพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาเฮานะครับเพิ่นมา เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน หาบรรพบุรุษ ในงานบุญข้าวสากบุญ ใหญ่ ของภาคอีสานเฮาประเพณีพี่น้องชาวไทยอีสานพี่น้องชาวพุทธเฮานะครับ เดี๋ยวสินำภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะครับทั้งศาลาการประเรียน ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทั้งเทิงนะครับ ว่า พี่น้องมาโฮมมาตุ่มกันหลายส่ำใดแล้วนะครับ ตอนนี้ยังรอเวลาครับรอพระคุณเจ้า รอความพร้อมนะครับ ตามหมายกำหนดการไว้ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเก็บภาพ ออกโซเชียลครับ ออกโซเชียล นี่คือบรรยากาศของพี่น้องบ้านเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอา เพิ่นมาโฮมมาตุ่มกันอยู่วัดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของ พี่น้องเฮานะครับทาง แม่ขาวแม่จำศีลเพิ่นก็อยู่ฝั่งทางนั้นนะครับ เพิ่นได้มา จำศีลภาวนา เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ลูกหลานผู้ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยหลายผู้หลายคนก็กลับบ้านกลับซองมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาบรรพบุรุษนะครับคือบุญข้าวสาก ประเพณีของอีสานบ้านเฮานี่คือ บ้านดอนดกเอียงอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ บ้านแม่เฒ่าผมครับ บ้านแม่ยาย แม่บ้านเพิ่นอยู่บ้านนี้ครับก็เลยได้มาเฮ็ดบุญให้ทานอยู่พี่ พี่น้องทางบ้านดอนกอย ตำบลหนองขวางโกสุมพิสัยกะ โทรตามโทรนำ <laughs> ว่าบ่เห็นผมแล้วก็บ่มีผู้ดูแลเครื่องทั้งพุ่นนะครับก็ เลยโทรไปบอกเพิ่น ว่าให้พี่น้องดูแลกันสักก่อนนะครับเพราะว่าผมมาชัยภูมิเนาะ ผมมาชัยภูมิ
การบูชาการ
มาทางนอกก่อน
เราเกิด
เอากินรอดกินรอดครับกินรอด กินรอดมันธรรมชาติดอกการกินเนาะ เออ
ทำ
อืม เลี้ยงกินธรรมดาครับธรรมชาติกินเลย <laughs> บ่ต้องอายกล้อง
ว่าแก่ตาย วายยุเขา ที่
อนุญาตได้แม่เด้อ
เจ้าเป็นผู้ใดถาม
ผมบอกแม่ ผม เป็นลูกเขยแม่หน้าแม่ล่าแม่
ตาย
เป็นลูกเขยแม่ล่าแฟนได้ตุ๋ยแม่ครับ ครับผมครับ ครับครับผม พี่แต่แม่เฒ่าผมเพิ่นอะไรอยู่นี่เนาะ เออมาจากโกสุมพิสัยมาจากสารคามครับ มาจากสารคาม ครับผมครับ
มันบ่ได้อยู่กรุงเทพติ
บ่ครับมาอยู่บ้านจะโดนเหรอเด้ มาอยู่สารคามจะโดน บ่ครับ เลี้ยงหมูมันเกิดแล้วให้มันใหญ่เถอะ แค่นั้นล่ะเนาะคุณแม่เนาะ <laughs> เอามาหลายก็บ่มีปัญญาเลี้ยงเขาดอก <laughs>
ยังถ้าเรา
มาเบิ่งบรรยากาศทางพี่ครับ
บำเพ็ญภาวนากรรมฐาน ละกิเลสตัณหาอุปาทานจิตมุ่งสร้างใจสมาธิ
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมพระเพลนะครับ
เอาสมาธิภาวนา
สิได้
บำเพ็ญ
ถวายภัตตาหารเพลแก่
ตัวกิเลสพวกกิเลส
พระสงฆ์ แก่
ตั้งหง
ญาผู้เพิ่นนะครับขออนุญาต
ทำนี้แหละ
ขออนุญาตเก็บภาพตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ข้าจะมีความภาคขั้นถึงกัน ข้าจะเชื่อ
นี่คือสิ่งของที่เพิ่นเตรียมมานะครับเพิ่นเตรียมมาไว้
เชิญท่านทำกรรมนั้นนั่นก่อน
เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
เอาก่อนอื่นในช่วงสุดท้ายเอา
มาโฮมมาตุ้มกันนะครับผู้ใดมีแนวอยู่แนวกินจังใดก็เอามา
นมัสการ
เพื่อสิได้มา
พระเจ้าที่โพธิ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอุทิศส่วนกุศลไปหาบรรพบุรุษผู้เพิ่นล่วงลับไป
บ้าน
หรือญาติพี่น้องนะครับผู้เพิ่น
เก่า ต่างหมู่บ้านและ อาจจะมีหมู่บ้านมาก็จะมาถวายตัวอย่างเอา
สิ้นอายุขัยไปแล้ว นี่คือพี่น้องปองปายเฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในงานบุญสลาก
อาเมื่อนี้ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญกับ
บุญข้าวสากบุญสลากพัดนะครับ
จากตรงกับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายน
สมโอครับสมโอสมโอใหญ่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอา
สมโอใหญ่
อาขึ้นอาสิบห้าค่ำของ อาเดือนเดือนที่เฮาครับอาถือว่า เป็นประเพณี
เตรียมมาไว้หลายสิ่งหลายอย่าง
ของเฮาชาวอีสานทั้งหลายเฮา เป็นการทำบุญหาบรรพบุรุ เนาะถือว่าเป็น
มี
วัน
พริกมีเกลือเกลือปลาร้ามีหน่อไม้มีมะละกอมีส้มโ
ทำบุญ สลากพัดบรรดาพ่อแม่พี่น้องเขา สำหรับเมื่อวานนี้
ผู้ชายแล้วขอได้ไหม
อ เป็นหยังครับ
หลายๆครอบครัวเนียนครับ
เจ้าอ่อนกระตาเขาไปตั้งนี่ให้ได้บ่
กระคงจะ
ผู้หญิงเขาบ่ได้
ได้เตรียมหลายๆ
โอ้
เพิ่นว่า
สิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เจ้าเขาไปเจ้าโจมกระตาไปตั้งไหนเนี่ย
ห่อข้าวต้ม
เดี๋ยวขออนุญาตถือกล้องไว้ถ่าผมแป๊บหนึ่งได้สันเด้อ
เตรียมหมากคูบุรี
ตาย ว่ามาใส่ถือซะนะ
เตรียมกินเตรียมทานเขา
เออมันมันสิบังมือครับจับเออ
ถือไปทางนั้นว่ะถือไปทางนั้นว่ะ
ไว้ เพราะว่ามื้อนี้ถือว่าหลายคน
ถ่ายถ่ายถ่ายไปเบิดบ่ต้องมาถ่ายผมถ่ายไปเบิดเออถ่าย
ก็ได้มาจำศีลอุโบสถเฮาครับถึงแต่
ถ่ายไปทางนั้นถ่ายไปเลย คุณแม่ถ่ายไปคุณเออ
ตามประเพณีเฮาและอีกหลายๆคนครับก็ได้มา
ว่าสมบูรณ์นี่น้อยยังวะ
คงจะหลังจากได้มาร่วม
จะเห็นแห้งปานนั้นตอนดึงไปซ่า
ทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าอย่างเรียบร้อยครับไปบ้าน
เจ้าเอาไว้ในกระลังนั่น
ครับได้เตรียมสัมภาระต่างๆครับเพราะว่าจะเอาหมากน้อย ก็จะมีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเขาครับของการเครื่องกินเครื่องทาน เสร็จเรียบร้อยมาฮอดแล้วครับขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นบนศาลาการประเรียนครับผู้ที่มีจตุปัจจัยเขาครับได้มาสังเคราะห์อนุโมทนาครับ
เลี้ยวเลี้ยวยิ้มเลี้ยวเลี้ยวยิ้ม
ในวัน หลายๆเขาสลากพัดเขาฉะนั้นแล้วบรรดาพ่อแม่พี่น้องเขาเพราะว่าจะเป็นเครื่องเงินเครื่องทาน
เห็นเพิ่นว่า ให้เอา
ปลายยุ่งปลายยากเขา
ให้พี่
หลายสิ่งหลายอย่าง
ให้คุณยายเพิ่นจับกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับให้คุณยายเพิ่นจับกล้องให้
พี่น้องเขามาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ประสานทางคณะสงฆ์ไว้ครับสำหรับมื้อนี้
เพิ่นก็จับบ่เป็นนะครับ ขออนุญาตก็แล้วกัน
เวลาสี่โมงเช้านี่ละครับที่ประมาณ สิบนาที อีกประมาณสิบนาที
เปลี่ยนเติบแล้วเปลี่ยนเติบแล้วล่ะ
ที่นี้ก็ กำลังนิมนต์ พระอาจารย์วิทยวัฒน์อินทวิโรครับได้มาแสดงพระสัทธรรมเทศนาเขาอาจจะได้กล่าวถึงเรื่อง พระลาอานิสงส์แห่งการ ทำบุญหาบรรพบุรุษเขานี่แหละครับฉะนั้นแล้วบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาแล้วก็ขออนุญาต เรียนเชิญครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บนศาลาการประเรียนก็ยังว่างหลายอยู่ครับ ใต้ถุนศาลาการเปรียญก็มีของว่างอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ก็
บางห้องบางพื้นที่
บ่มื้อนี้มื้อนี้มาพ้อตัวสดๆแล้ว
ที่ เพราะว่า
ครับผมครับ
พ่อแม่พี่น้องเขา
ผมอยู่โกสุมสารคามครับ
ได้ สร้างมาจากพาลูกพาหลานมา
อื ม
ได้สร้างอยู่
มาเฮ็ดบุญ
สถานเขา
ปีนี้ลำเรือจำปาสีต้นครับ
พ่อแม่พี่น้องเขา
อ๋อ
ครับที่
ใช่ครับ
ที่
โอ้ยในยูทูบเบิ่ง
ครับผมครับ
สวยงาม
ยูทูบ เบิ่ง ยูทูบประจำ
เป็นแสงสี
ช่อง YouTube
แสงตะวัน
ช่อง YouTube
ครับเพราะว่า
ออกทั่วโลกด้วยครับเนี่ย
เป็นแสงสีแบบว่า
ออกทั่วโลกด้วยเนี่ยช่อง
มา ที่
เห็นทั่วโลกนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่เฮาอยู่ทางประเทศอื่นก็เห็นนี่เนี่ย
ไป ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ถือว่า
เพราะว่าเห็นเจ้า เจ้าเห็นจากรถนั่นละ
ตาม
โอ้
ความ
กันเบิ่งเสมอ
ได้
ตี
ไว้
กันน้องบอกน้องแบบน่ะ
เอาเคลียร์ในเด้อครับเคลียร์ในเด้อ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสาม
ใส่ใส่ ใส่ครับ
ครับมื้อนี้
อยู่โกสุมพิสัยอยู่สารคามนะครับ
ถ้าเพิ่นการไหวครับ
ครับอยู่น้ำยา
ตำบลการ แล้วพ่อแม่พี่น้อง
ก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ
ก็
เฮ็ดตัวแนวนั่นล่ะเฮ็ดในแนวทุกอย่างนี่ล่ะ
โดย
เป็นผู้ฝึกมารับ
บรรดาพ่อแม่พี่น้องเขา
ก็
ที่
ไก่
เกษตรกรนี่ละ ทำไมทำนาทำนองได้ของเรา ได้การทำการพ่อปลูกเขากับการมีน้ำมีทากับพอหลวงพ่อพี่น้องเรา
อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ดีอกดีใจครับ
เอฟ ซีแฟนคลับเฮาสุขุทุกคนนะครับ
มา
ได้ภาพบรรยากาศ
ได้มาถ่วง
การเฮ็ดบุญให้ทานของพี่น้องชาวบ้านดอนดกเอียงอำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุขคนนะครับลำลำรวยๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง อาจารย์สุขุมลำเพลิน Official นำในเด้อนะครับกดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยขอบคุณและขอบคุณ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ